คนที่เป็นมะเร็งก็มีอายุยืนยาวมากขึ้น
ครับ
คือคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยการรักษามะเร็งเนี่ยครับหมอเขาต้องการเพียงแต่ยืดอายุคนเท่านั้นเนี่ย คือมะเร็งเนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่มีใครบอกได้หรอกว่าเราจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้เนี่ยคนที่กินเอ่อ เอมรา
ครับ
<laughs> เกินห้าปีนะฮะคือหมายความว่ามีชีวิตเป็นมะเร็งตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งเกินห้าปีแล้วเนี่ยถือว่าหายจากโรคมะเร็งแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวที่ที่ผม happy มากแล้วก็มันก็ทำให้ผมมีความสุขมากกว่าการได้รับรางวัลใดๆสิ่งที่ ทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดเคสที่คลาสสิกที่สุดก็คือเคสของปุ้ยปุ้ยของเราเนี่ยนะครับพวกเราทราบไหมครับว่าในปัจจุบันน้องปุ้ยเป็นยังไงบ้างนะฮะ ซ้ายมือนะครับเป็นลูกสาวนะครับ
อาจารย์อัปเดตแล้วอาจารย์อัปเดตให้หน่อยครับ อืม
ลูกสาวนะฮะแล้วก็ขวามือก็เป็นลูกชายนะครับแข็งแรงมากเลยนะฮะนี่ผ่านมาก็เกินห้าปี หกปีแล้วนะครับและผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับมีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ มีวิธีการในการ present ให้เห็นภาพจริงได้ก็ต้องขอขอบคุณปุ้ยอลิสลานะครับ
ครับ ครับ
ที่ทำให้เอมูล่าเป็นที่น่าเชื่อถือเป็นที่บอกนะครับที่ผมเอาภาพของปุ้ยมาให้เห็นความแตกต่างที่ห่างกันก็เป็นเกือบจะสิบปีเกือบเป็น เจ็ดแปด ปีแล้วเนี่ยนะก็จะเห็นภาพได้ชัดนะครับว่า ว่าเอ่อตอนนี้ปุ้ยก็แบบแข็งแรงมากนะครับมีความสุขกับครอบครัวนะครับ